ทุกวันเนี้ยนะปัญหาเรื่องท้องไม่พร้อมอ่ะมีเข้ามาเรื่อยๆเลย การคุมกำเนิดก็มีเยอะแยะหลายวิธีอ่ะแต่ทำไมเรื่องท้องอ่ะยังมีอยู่นะ
ก็จริงของนายนะ ทุกวันนี้การคุมกำเนิดมีให้เลือกตั้งหลายอย่าง แล้วระหว่างผู้หญิงกินยาคุมกับผู้ชายใส่ถุงยางอนามัยแบบไหนอ่ะมันโอเคกว่ากัน และแบบไหนมันป้องกันได้ดีกว่ากันอ่ะ
อืมฉันว่าต้องเป็นผู้หญิงนั่นแหละ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะกินยาคุมกำเนิดอ่ะดี เราต้องรู้จักป้องกันตัวเองเข้าใจไหม
แล้วเธอไม่กลัวเธอลืมกินแล้วเธอพลาดเหรอ เราว่าผู้ชายอะสวมถุงยางอนามัยดีกว่านะ ป้องกันได้ทั้งโรคป้องกันได้ทั้งท้องอีกต่างหาก
อืมแต่การที่ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยเนี่ยนะมันก็มีผิดพลาดได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นถุงยางแตก หลุด หลวม เกิดโอกาสรั่วได้เหมือนกันนะ ฉันว่าผู้หญิงกินยาคุมกำเนิดนี่แหละ ดีสุดๆแล้วสบายใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ามันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างแหละ แต่ถ้าเราไม่เชื่อนะเราว่าเราไปถาม Love Tutor ในห้องเรียนรักเลือกได้ไหม
โอเค
โอเคอันเนี้ยชัดเจน
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา